สวัสดีครับเพื่อนๆนายตึงหนืดเองครับวันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการติดต่อ call center ของ ซิมทรู ผ่านระบบแชทในแอป True Service นั่นเองนะครับไม่ต้องเปลืองเงินโทรไปอีกแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอป True iService นะครับเดี๋ยวนายตึงหนึ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดเข้าใช้งานแอปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอป True iService แล้วนะครับอันดับแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการลงชื่อเข้าใช้งาน iService ด้วยเบอร์มือถือ ซิมทรู ของเรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะง่ายในการติดต่อแจ้งปัญหาต่างๆผ่านแชทของ True นั่นเองนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ปุ่มเข้าสู่ระบบเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาที่หน้านี้นะครับให้เราใส่เบอร์ True ที่อยู่ในเครื่องของเราเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่ปุ่มถัดไปครับ จากนั้นนะครับทางระบบจะส่งรหัสยืนยันมานะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะได้แล้วนะครับเป็นรหัส เก้า สอง ห้า สี่ หก สอง เราก็เอามากรอกได้เลย เก้า สอง ห้า สี่ หก สอง จากนั้นรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือ ซิมทรู ของเราแล้วนะครับและถ้าเราต้องการแจ้งปัญหาหรือว่าเช็คโปรโมชั่นต่างๆของซิมนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่แถบเมนูด้านล่างนะครับและให้เราเข้าไปที่เมนูสอบถาม True นะครับที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างตรงนี้นี่เองนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ พอเราเข้ามาในเมนูสอบถาม True แล้วนะครับมันก็จะเป็นห้องแชทแบบนี้เลยครับและเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีปุ่มบาร์สำหรับคำสั่งใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คโปรโมชั่นการดูข้อมูลสัญญาซิมของเรานะครับและที่สำคัญก็คือเมนูการแจ้งปัญหาการใช้งานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองแจ้งปัญหากันเลยนะครับเราก็เลือกไปที่ปุ่มแจ้งปัญหาการใช้งานนะครับ หลังจากกดปุ่มเมนูแจ้งปัญหาการใช้งานเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความแชทจากฝ่าย True นะครับส่งมาแบบนี้นะครับโดยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะรีเซ็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหมือนส่วนใหญ่คนที่แจ้งเข้ามาจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับเขาก็เลยมีเมนูอัตโนมัติแบบนี้แต่ถ้าเราต้องการติดต่อปัญหาอื่นนะครับเราก็เลือกไปที่หัวข้อติดต่อพนักงานได้เลยครับ หลังจากที่เราเลือกหัวข้อติดต่อพนักงานเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นการคุยกับเจ้าหน้าที่แบบตัวต่อตัวเลยครับโดยทางข้อความแชทเนี่ยเบื้องต้นจะบอกเราว่าให้รอประมาณห้านาทีนะครับซึ่งระหว่างรอเนี่ยเราสามารถออกไปใช้งานแอปพลิเคชันอื่นก่อนได้นะครับแล้วค่อยเข้ามาเปิดดูว่าเจ้าหน้าที่มาแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนายตึงหนึ่งมองว่าระบบแบบนี้มันดีมากๆทุกค่ายควรจะมีเลยนะครับดีกว่าโทรไปหาคอลเซ็นเตอร์แล้วรอสายเจ้าหน้าที่ถือรออยู่โหไม่รู้กี่นาทีนะครับ อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ คือเราคุยกันเร็วมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูเวลาที่เราสนทนากับ call center ได้เลยนะครับพอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาพิมพ์ถามชื่อเราถามปัญหาเรานะครับโอ้ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีครับผมตอบไปว่าผมชื่อตึงนะครับเขาก็ตอบกลับมาว่ามีปัญหาอะไรนะครับผมก็ตอบกลับไปว่าอยากรู้ว่าซิมของผมเนี่ยมีโปรดู TikTok ฟรีหรือเปล่านะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีครับก็เช็คได้แล้วนะครับว่าเออผมไม่มีโปรนี้นะครับแล้วเราก็จบการสนทนาแบบนี้เลยครับคือมันรวดเร็วกว่าโทรหา call center เยอะมากๆเลยนะครับพอเราจบการพูดคุยหรือว่าแจ้งปัญหากับ call center เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดปิดหรือว่าย้อนกลับออกมาได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับสำหรับใครที่ใช้งาน ซิมทรู Move และพบปัญหาการใช้งานต่างๆ เราสามารถแชทแจ้งปัญหากับเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงแบบนี้เลยนะครับโดยไม่ต้องเสียเวลาโทรไปหา call center ไม่ต้องไปรอสายนานๆนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ใช้งาน ซิมทรู Move ทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ